สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบมาพ้อกับช่องเงินนะคะ วันนี้หนูก็จะมาอ่านมังงะจีหยวนนะคะ ตอนที่ 54 หา 55 นะคะ ข้ามาที่นี่ครั้งแรก ไม่มีอะไรที่ข้าอยากไป ดังนั้นข้าจะเดินไปกับเจ้า พี่ชายอีกสอง ครับ เป็นเพราะว่าชอบกินอุ่นๆ แล้วเดินตาม ฮ่าฮ่าฮ่า น่าสนใจ หมดอีกแล้ว อีกสอง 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 มาอีกครั้ง ท่านกินวิสกี้ไปมากกว่าโลแล้ว นี่คือบิสกี้สองอันสุดท้ายแล้ว หวังว่าคงไม่ตามมาอีกแล้วนะ ฮ่า ดีนะ แต่นี่ไม่ได้เอาเปรียบเพื่อนหรอ แล้วข้าจะเขียนถึงท่านสักสองสามคำได้ไหม ข้าจะไปขอกระดาษสีและหมึกก่อน เก็บข้าวนมไว้ รอข้าอยู่ที่นี่นะ เออ ดี คุณลูกค้าต้องการอะไรหรอ เรามีสินค้าดีที่สุดในปัจจุบัน และขนหมาป่า หมึกและกระดาษสีที่มีชื่อเสียง โอ้ กระดาษสีขาวแผ่นละเท่าไหร่ครับ ท่านจะซื้อกระดาษสีหนึ่งแผ่น แล้วกระดาษสีสาแผ่นละเท่าไหร่ กระดาษสีขาวธรรมดาที่ทำจากทรงต้นปีมีราคาแพงกว่าดอกไม้ต้นไม้ทั่วไปต่อตารางฟุตในราคา 2 เซนต์ ต้องเป็นกระดาษสีธรรมดาที่สุด บังเอิญจริงๆ ที่กระดาษหนึ่งแผ่นมีค่าสองก้อน แล้วการเขียนคำสองสามคำด้วยพู่กันจากหลานล่ะ มีปากกาและหมึกอยู่บนกล่องหนังสือ เชิญใช้ได้เลย ขอบคุณมาก ขันไล่ความชั่วร้าย พี่ชาย ขันไล่ความชั่วไปแล้ว คุณลูกขา คุณลูกขา อย่าเพิ่งไป ข้ามีสิ่งต้นสวนหน้าที่ดีที่สุดข้าจะให้ท่าน ท่านสามารถลบทิ้งการประดับตัวอักษรไว้ได้ไหม เอาอันนี้ให้แล้วคืนสองเส้นให้ข้าได้ไหม ขับไล่ความชั่วร้าย ทำได้ขนาดนี้ คำนี้ไม่ค่อยจะดีนัก ถ้าไม่ใช่นักประดิษฐานตัวอักษรก็ทำไม่ได้ ขับไล่ความแบบนี้ต้องรอบต้องใส่กรอบสองเส้น โห รอสักครู่ นี่ครับ เศษเงินเล็กน้อยเหล่านี้ โอเค คุ้มนะ จัวต้านเสียนเติบโตที่นี่งั้นเหรอ หมาป่ามากกว่า 1 โลลุกขึ้นในป่าและคันครูที่อยู่อีกด้านก็เปลี่ยนโฉมหน้าด้วยความสยอง ถ้าอยู่อยากรู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเรามาฟังรายละเอียดกันต่อไป ผู้อาวุโส ข้าต้องสอบถามเกี่ยวกับกิจกรรมของตระกูลลู่จัว เป็นตระกูลจัวที่มีชื่อเสียงเมื่อสองสามเทวะก่อน สุภาพบุรุษนี้ ท่านเป็นคนบ้าหรือเปล่า ฮ่าฮ่าฮ่า มีเรื่องพัวพันกับพวกเขานิดหน่อย แต่ก็ไม่ใช่นักต้มตุ๋น เป็นเพียงว่าบรรพบุรุษสีของตระกูลลู่จัวมีน้ำใจต่อข้า และข้ามาที่นี่เพื่อตามหาคนรุ่นต่อไป ในเมืองน้อย คนมักจะรู้เรื่องนี้ ตระกูลลู่จัวเคยโด่งดังในอดีต แต่น่าเสียดายที่มีความโชคดีทำให้คน จัวเซียนดาบหมกมุ่นอยู่กับดาบและทิ้งคำที่แรงบันดาลใจจากดาบที่เหลืออยู่หลังจากที่เขาเสียชีวิต ทำให้เกิดพายุนองเลือดในแม่น้ำและทะเลสาบ และนำหายนะมาสู่ตระกูลจัว บ้านของตระกูลลู่จัวได้กลายเป็นคฤหาสน์เงิน เป็นไปได้ไหมที่ตระกูลลู่จัวนี่จะเสียชีวิตลงอย่างสมบูรณ์ อย่าเสี่ยงมากเกินไป ฮ่าฮ่าฮ่า ข้าจะกลับมาเร็วๆนี้ ข้ายังมีหนังสืออีกเล่มรออยู่ เสียดายยังไม่ได้ระงับความชั่ว ขับไล่ความชั่วร้าย แสงนั้นมาจากที่นี่เหรอ ใครอาศัยอยู่ที่นี่ ทำไมไม่เข้าไปข้างใน ขับไล่ความชั่วร้าย ลมหายใจที่หนักอึ้งเช่นนี้ ทำให้อยากสำลักทูตมองเป็นเวลานาน มีวิธีเขียนคำเหมือนมนุษย์มนุษย์ที่ยั่วรู้แล้วและสามารถเห็นอารมณ์ได้ เขียนที่อยู่และให้พี่น้องคนอื่นจัดการไปกันเถอะ เอ๊ เย็นนี้ไม่หนาวเหรอ ลมนี้ไม่ชันจัง เจ้าของฮ้าน มีห้องว่างไหม ห้องสไตล์เทียนคือ 120 และห้องสไตล์สวนคือ 80 โอเค ขอห้องสไตล์สวนหน่อย ไม่รู้ว่าจะอยู่ได้สองสามวันหรือเปล่า เรียนเชิญเงินนี้จะเข้าบัญชีก่อน โอเค รอสักครู่เจ้าของฮ้าน โรงเตี๊ยมของท่านเปิดมานานแล้วใช่ไหม มันเป็นโรงเตี๊ยมที่มีเกียรติ เคยผ่านการซ่อมแซมและสร้างขึ้นมาใหม่ครั้งหนึ่ง ส่งต่อจากมือของไท่เก๋ง แสดงว่าเจ้าของฮ้านคุ้นเคยกับเมืองทางทิศตะวันตก เป็นเรื่องธรรมดา ท่านอยากไปที่ไหน ถ้าไม่รู้วิธีก็ให้ถามข้าได้ จริงสิ ข้าได้ยินมาว่าจุดเทียนนี้มีจัวเฉียนดาบเมื่อหลายสิบปีก่อน อยากไปเขาภูเขา แต่หาบ้านของจัวไม่เจอ นานๆทีจะผ่านมา ไม่อยากทิ้งความเสียใจไว้เลย จัวเฉียนดาบ ทุกวันนี้มีคนไม่มากนักที่ถามถึงตระกูลลู่จัว เมื่อข้ายังเด็ก ตระกูลลู่จัวยังเป็นตระกูลที่รู้จักกันดี ข้าไม่รู้เรื่องเกี่ยวกับแม่น้ำและทะเลสาบมากนัก รู้แค่ว่าปีที่ยากลำบากที่สุดคือช่วงที่เกิดงานศพตระกูลลู่จัวในทุกปี มีทายาทของตระกูลลู่จัวบ้างไหม ไม่รู้สิ สมัยนั้นตระกูลลู่จัวนั้นใหญ่โตมาก บางทีอาจจะตายไปหมดแล้ว เป็นไปไม่ได้ที่ท่านจะเยี่ยมชมคฤหาสน์ตระกูลลู่จัวและมันผ่านมานานแล้ว อย่างไรก็ตาม มีร้านทำดาบอยู่นอกเมือง ว่ากันว่าดาบทั้งหมดและตระกูลลู่จัวใช้นั้นมาจากที่นั่น และทหารของจัวเฉียนดาบก็เช่นกัน ขอบคุณเจ้าของร้านที่บอก ไม่มีความดีหรือความชั่ว มีแต่คนเรียกตัวเอง และมีหลายสิ่งในโลกที่ไม่สามารถจัดการได้ ช่างฝึกมือเท่านี้ สามารถทำดาบได้ไหม ถ้ามันพัง ร้านยานเสียนของเราสามารถซ่อมแซมได้ หลังจากซ่อมเสร็จแล้วก็ใช้งานได้ง่าย ไม่แย่ไปกว่าเดิม แต่ถ้าต้องการสร้างดาบใหม่ ดาบใหม่คงจะทำไม่ได้ ขอทำฝักใหม่หน่อยครับ ไม่ต้องลำบากง่ายและทนทาน ได้ขั้นแรกให้วัดความกว้างและน้ำหนักของดาบจากนั้นเลือกไม้ ปลดดาบออกให้ข้าดู คุณลูกค้า ดาบของท่านคืออะไร ดาบนี้มีต้นกำเนิดมาจากร้านยานเสียนเมื่อประมาณ80 ปีก่อน ดาบซื่อชิงถึง ก็สำหรับอ่านมังงะจีหยวนก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ ก็อย่าลืมเข้ามากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้หนูทำคลิปต่อๆไปนะคะ ถ้าหนูอ่านผิดพลาดประการใดก็กราบขอโทษขออภัยนะคะ เพราะว่าหนูก็อ่านตัวไทยไม่ค่อยแข็งแรงนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สิลากันไปก่อน พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ